ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีนะคะ เมื่อวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตแรกนั้นเข้ามาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ด้วยจำนวน สองแสน โดสค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคนไทยหลายคนก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมา คนบันเทิงอย่างหมอก้อง สรวิชญ์นะคะ หลังจากที่ทราบข่าวก็เผยว่ารู้สึกดีใจ ไม่ว่าจะในฐานะไหน เพราะว่าเป็นความหวังเดียวที่ทำให้เรานั้นผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ นอกจากนี้นะคะยังฝากบอกถึงทุกคนด้วยว่าอยากให้ดูแลตัวเอง เฝ้าระมัดระวังเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยก็คือการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ รวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม ก็ยังสำคัญอยู่นะคะ อยากให้ทุกคนนั้นยังปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ในฐานะไหนก็ดีใจทั้งนั้นนะครับมาแล้ว
อือฮึ
<laughs> เพราะมันก็คงเป็นความหวังเดียวที่จะทำให้เราผ่านวิกฤตโควิดไปได้สักทีคือการฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของการระบาดซึ่งระหว่างนั้นที่เรารอวัคซีนเราจะรอเฉยๆหรอไม่ใช่อาจจะยุ่งยากมากกว่าก็คือ สิ่งที่เราทำกันทุกวันเนี่ยฮะ
อืม
สวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้นะออกไปออกไปข้างนอกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกจากบ้านหรืออะไรเงี้ยใส่หน้ากากอนามัยและใส่ให้ถูกวิธีตอนนี้ผมว่าเชื่อว่าทุกคนรู้กันหมดละพยายามที่จะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าเผลออย่าเผลอหรือหรือว่าเราก็ช่วยเตือนเพื่อนเพราะเราเห็น เราเห็นเพื่อนคนนั้นเผลอจับ จับหน้ากากผิดแล้วหรือว่าเอามาไว้ใต้คางแล้วอะไรอย่างเงี้ยลูบหน้าลูบตาแล้วก็คอยเตือนกันนี่คืออุปกรณ์ที่สำคัญล้างมือบ่อยๆอีกอันหนึ่งและที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาระยะห่างทางสังคมคือ social distance เนี่ยเนี่ยเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วที่ที่ดีกว่าดีกว่าวัคซีนอีก
อืมอืม
ไม่เจ็บตัวด้วยแล้วก็มันไม่ได้ป้องกันได้แค่โควิดด้วย
ค่ะ
มันป้องกันได้อีกสารพัดโรคเลยอะครับ
ขอบคุณมากนะคะหมอก้องที่ให้แบบความรู้ในตรงนี้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ